สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้วันที่ยี่สิบห้าพฤศจิกายนสองห้าหกแปด เราก็จะมาถม ถนนครับปีนี้น้ำมันเยอะนะครับมัน พาก้อนหินไปอยู่ข้างล่างข้างล่าง ตีนดอยนั่นคุณผู้ชมวันนี้ก็ เอารถ มาเทครับรถดำสองน่าจะสองคิวนะ ราคาก็พันพันสองเอามาสองลำแต่รอรถไถอยู่นะคุณผู้ชม รถไถก็ไม่เข้ามานะครับ ไอ้ รถดำมาก่อนนะครับ นี่ แล้วก็มีมี มาเทตรงนี้นิดหน่อยนะครับประมาณสักเล็กๆน้อยๆ แต่ว่า เสียอย่างเดียวคุณผู้ชม เล่นเอาเราเหนื่อยเลยเพราะว่า ตรงนี้เรารอรถไถเดี๋ยวรถ เดี๋ยวรถอื่นก็เข้าไม่ได้นะ รถมอเตอร์ไซค์ก็เข้าลำบากนี่คุณผู้ชมนี่ นี่ผมต้องมามามาเกียร์เอาคนเดียวนะครับ เดี๋ยวต้องเคลียร์ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวรถ ทีมงานน้องๆจะเข้ามากรีดยางไม่ได้นะตอนนี้ก็เวลา เก้าโมงเช้าแล้วครับ เด็กๆเขาจะกรีดอยู่ครับหน้าหนาวเราดูหนาวนะที่จังหวัดน่านอำเภอเมืองครับตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอเมืองตำบลเลืองจังหวัดน่านคลิปนี้ก็คงจะล่ำลาคุณผู้ชมมาก่อนเดี๋ยวเราก็ เกลี่ยดินตรงนี้นะครับ ไอ้ต้นไม้ใบหญ้าตรงนี้ผมไม่ตัดนะคุณผู้ชม ผมปล่อยให้รกเพราะว่าเขาจะรากของเขาจะยึด ยึดแผ่นดินไว้ไม่ให้น้ำหลากลงมามันจะ ไปพังทลายนะครับหญ้าพวกนี้เราเก็บไว้นะคุณผู้ชมให้รถมันเที่ยวได้ก็ เข้าไปเข้ามาได้ก็พอใจแล้วครับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ <laughs> ทำทุกปีครับคุณผู้ชม